ยิ้มที่น่ารักครับผมวันนี้แล้วก็แบบว่าเวลาแบบ
ไม่เป็นไรอะไร
แล้วเขาชมไงก็หน้าเหมือนยีราฟ อันเนี้ยต้องทำบาปเยอะ
นี่
เข้าสู่รายการ MakeFriends รายการที่ทุกคนพาไป เป็นเฟรชชี่น้องใหม่กันนะคะ และใน EP นี้เราพบกับ
วันนี้ EP นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นวงน้องใหม่กับวง Fessta ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อน เราจะร้องเพลง
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
เดวิด
น้องชื่อ
เดวิด
ชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
อะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่อ
โม
น้องชื่อ
โม
ชอบทำท่า ชอบทำท่า
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อกันน้องชื่อชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อชอบทำท่า น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อชอบทำท่า
แล้วก็จะมาเข้าช่วง Make Friends นะคะก็มาที่คำถามแรก
ครับผม
อยากให้พูดถึงที่มาที่ไปของวงหน่อยค่ะ
ครับ ก็วง Fessta ของเราจุดเริ่มต้นมาจาก 4 คนก่อนครับตอนแรกมีเดวิดโมโมกันแล้วก็น้องมาร์คครับผมมาจากรายการ The Two Duo Boy Project ครับเป็นรายการ Survival ครับผมแล้วก็พอจบรายการผู้ใหญ่ก็ได้เชิญเราทั้ง 4 คนไปเป็น trainee ของค่าย 2FLOWentertainment ครับแล้วก็เราก็ train กันไปเรื่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆ จนการประเมินรอบสุดท้าย ผู้ใหญ่ก็แบบอยากให้หาคนเพิ่มอีกสักหนึ่งคนเพราะเหมือนมันยังขาดอะไรไปอยู่ ก็เลยเปิดออดิชั่นก็เลยได้เตะมาครับผม แล้วเราก็ train ด้วยกันไปเรื่อยๆ จนเกิดมาเป็น Fessta ในวันนี้ครับ
แอบได้ยินมาว่าชื่อวงมาจากคำว่า festival
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าตัวเองมีหวานใจอยากจะพาไปเดทที่เทศกาลไหน
เพราะ
เพราะอะไร
โอ้โห
อยากให้ตอบก่อนให้ตอบก่อน
เอ้ยอ้าวเราแย่งเหรอ
คิดได้แล้ว
อยากพาไปลอยกระทงครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเทศกาลลอยกระทงมันลอยเพราะอะไรนะ
ขอ
ขมา
พระแม่คงคา
ใช่ใช่
เดียวอะไรวะ
อ๋อ
ลอยเป็นคู่ๆอ่ะ
ของโม่เหรอ ชอบคริสต์มาส ชอบแบบ แต่ว่าก็คือไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านแบบ cozy cozy ด้วยกันอะไรเงี้ยให้ของขวัญ
สงกรานต์คนใต้ก็ยังคนคอนเซ็ปต์ ศาสตร์เดือน 10พาไปทำบุญกลับบ้านเกิดไง
อ๋อ เอาสิ่งดีๆเข้าตัวบ้างใช่
ว้าย
ก็ผมชอบเทศกาลปีใหม่ก็อยากให้เขาอยู่ปีใหม่กับผมครับ
มือเป็นอะไร มึงเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็อย่างคอน
ของว่าก็เทศกาลสงกรานต์แล้วกันครับก็
ใกล้
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ใกล้ๆนี้
ชาม
แล้วก็จากชื่อเพลงโปรโมชั่นทุกคนคิดว่ามีโปรช่วงไหนนานสุดในความหลังคะคิดว่าแบบว่าอย่างเช่น ช่วงคุยกันช่วงคบกันหรือว่าช่วงแบบคุยกันแรกๆอะไรอย่างนี้
หรือว่าเป็นช่วงที่เขาบอกว่าไปอาบน้ำก่อนนะแล้วหายไป2 ปีอะไรเงี้ย
โอ้ อันนี้เรื่องกับตัวป่ะครับ
อุ้ย
แรงมากนะ
เจ็บจี๊ดเจ็บเลย
โปรที่รู้สึกว่ามีโปรโมชั่นมากสุดคือ3 เดือนแรกอะ
เพราะว่า
ก็เพราะว่ามันคือข้าวใหม่ปลามันนะ
โปร3 เดือนแรก
หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างอยู่
อ้าวผมว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองมีโปรอะไรเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะครับ
โอ้
ไม่เหมือนใคร
ขอโทษนะ ให้ก่อนคุยกันครับ
อ๋อยังแบบต้ออยู่
หูเลยครับเนี่ย ปวดหูเลย ตอนที่แบบ ถล่มไลค์กันแรกๆแหละ
ครับ ก็ อย่ามองอย่างนี้สิช่วง
สาธุกันคนพูดอย่างนี้
เราก็รักเขาตั้งแต่แรกยันไปเรื่อยๆ
ของก็ ไม่ได้มีช่วงไหนระบุเป็นแบบ สำคัญครับแต่ว่า ให้ความสำคัญกับเขาตลอดอะไรอย่างนี้ ดูแลอย่างดี
พวกที่พูดดีไม่ดีจริงจ้า
เราพูดถึงตัวเองกันมาเยอะแล้วก็อยากจะให้คิดถึงเอกลักษณ์ของคนข้างซ้าย
อ๋อถนัดเลยครับ
เอกลักษณ์ของพี่เต้พูดไม่ยากเลยครับ ก็คือเขาเป็นนักกินที่สามารถไปแข่งแชมป์โลกได้เลย
พูดจริงไม่โกหก
ไม่โกหกกิน
เพราะกินเยอะจริง
คนคนนี้เขามีเอกลักษณ์ เขาชอบหยิกครับ เขาแบบว่ามียิ้มที่น่ารักครับ แล้วก็แบบว่าเวลาแบบ
ไม่เป็นไรอะไร
แล้วเขาชมไง
เวลาเขาแบบว่าอยู่ด้วยแล้วแบบว่า เฮฮามากอะไรอย่างนี้
ของโม่ fashionista ตัวพ่อ
ว้าย
แต่เป็น fashionista ที่ไม่ดูสถานการณ์อะไรทั้งนั้น มาซ้อมเต้นก็ใส่ชุดนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะ
เดวิดเหรอ
หน้าเหมือนยีราฟ
โอ้
ก็อยู่ด้วยแล้วแบบบันเทิงเพราะว่า บันเทิงเพราะว่าตลก หน้า
มาร์กเหรอ มาร์กก็เป็นคนนิ่งนะครับแบบเป็นคนแบบเงียบๆนิ่งๆแบบเท่ๆ cool ๆน่าค้นหาใช่แต่ค้นอะไรไม่เจอเลย
อ้าว
อ้าว
ไปคำถาม
หลังจากที่ทำความรู้จักกันมาพอสมควรแล้วก็มาเล่นเกมสนุกๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในวง
โอ้
ยังจะกระชับอีก
กระชับหรือทำลาย
เดี๋ยวเราไปเข้าช่วง Make Fun
เย้
สำหรับกติกาเกม Make Friends ให้ Fessta เนี่ยเขียนวีรกรรมของตัวเองที่คิดว่าเพื่อนๆไม่รู้แน่นอน คนละ2วีรกรรม ถ้าเจ้าของวีรกรรมเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่ให้โดนจับได้ ก็รับไปเลย2คะแนน แต่ถ้าเพื่อนๆจับได้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยคนละ1คะแนน และถ้าใครได้คะแนนน้อยที่สุด ก็จะได้โดนบทลงโทษของเราไปเลยจ้า
โดดเรียนไปนั่งเล่นตั้งแต่เช้าจนเลิกเรียน คิดว่าเป็นวีรกรรมของใคร1 นาที คิดไปคิดติ๊กตอก
โมโม่
1 นาที1 นาที
ไม่เตะ
ไอคนที่บอกว่าโมโม่โมโม่นั่นแหละมีพิรุธสุดนี่บอกพี่เต้
โมโม่ โมโม่ใช่นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
จริงๆมันไม่ใช่ของนี่ไม่ใช่ของนี่
อ่ะเดี๋ยวสรุปให้อีกทีดูว่าจะเป็นใครนะลองไปคิดถกเถียงกันเลยว่าจะเป็นใคร
เพราะว่า
แต่ถ้าไม่ใช่
โมโม่ไม่น่าโดนหรอก
ใช่เพราะว่าเดวิดกับเต้พูดว่าโดดมันพูดหลายรอบแล้วว่าเคยโดดเรียน คนแบบเนี้ยโดดเรียนอยู่แล้ว ซึ่งไม่น่าจะเขียนอะไรอยู่แล้วเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องชีวิตปกติ
ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
แล้วไอ้คนที่แจกแจงตอนเนี้ยไอ้คนที่แจกแจงสุดๆตอนเนี้ย
แต่คนที่ดูกระตือรือร้นสุดอะ โม่นี่เชียร์โม่
นี่ก็เชียร์โม่ แต่ว่ามาไม่
ไม่มาร์คไม่โดดเรียน
โม่
ไม่ไป
โม่เนี่ยนะมาร์คไม่ไปโรงเรียนด้วยไม่กลัวมาร์คไม่ไปโรงเรียน ตัดทิ้งกันเลยตัดทิ้งกันเลย
นี่เชียร์โม่
โม่
8 7 6
โม่
โม่โอเค
5 4 3 2 1คิดว่าใครชี้ค่ะ
โม่ครับ
โม่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นโม่อาเดวิดก่อนทำไมถึงคิดว่าเป็นโม่
<coughs>
ให้เดวิดพูดเดี๋ยว
ด้วยความจริงแล้วเหรอ ไม่คิด
น้ำ
ไม่คิดว่าเอาจริง มาร์กกับเดวิดอะถ้าพูดตรงๆเลยคือ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะมันช่วงถ่ายรายการมันแทบไม่ได้ไปคือมีงานกันทั้งสองคนไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนกันอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ไปอยู่แล้ว
ใช่แบบแทบจะไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่แล้วส่วนพี่เต๊ะ เขาอะเหมือนหน้าตาเขาเป็นคนแบบเด็กโดดเรียนอยู่แล้วเขาคงไม่เขียนอะไรที่แบบคนรู้อยู่แล้ว
เต๊ดีใจไหมคะ
ดีใจก็ได้
ส่วนคนนี้ เขาบอกว่าเขามีความรู้เขาฉลาดก็เลยคิดว่าโอเคเขาน่าจะไม่โดดเรียนใช่ใช่
เขาเคยบอกผมว่าเขาเรียนทุกคาบเขาไม่เคยโดดเรียนเลย
ใช่ใช่เขาบอกว่าที่เขาเรียนอยู่ม.ทุกวันเขาอยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้แล้ว
โมโม่คะ วีรกรรมนี้เป็นของคุณหรือเปล่าคะ หนึ่ง
สองสาม ไม่ใช่ ไม่ใช่
งั้นขอคนเฉลยวีรกรรมนี้เลยค่ะยืนขึ้น ว่าวีรกรรมนี้เป็นใครหนึ่ง
อย่า
มันมีเวลาไปโรงเรียนด้วยเหรอถาม เอาเวลาไหนไปมอเอาหน้าไหนไปโรงเรียนอ่ะ
ก็เวลาไปโรงเรียนแหละโดนเลย
ก็คือนอกจากไม่เรียนแล้วยังโดดเรียน
ก็คือมีอยู่อาทิตย์หนึ่งทำงานอยู่6ทำงานอยู่5ทำงาน4วันอีกวันนึงต้องไปโรงเรียนโดด
ก็ยังโดดเรียนอยู่ดีโอ้โห
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เล่าหน่อย
เล่าหน่อยอยากรู้
ก็คือมันเป็นแบบ ตอนนั้นไปถ่ายรายการใช่ไหมแล้วแบบเสร็จตอนแบบตี 4แล้วทีนี้มันก็ต้องขึ้นเครื่องบินต่อเพื่อไปเรียนเลยซึ่งไม่ได้นอนเลยอ่ะ แล้วทีนี้
อ๋อ
ก็เลยแบบ
โทษใครอ่ะ
เพื่อนก็ชวนอีก พอเพื่อนชวนให้โดดเรียนปุ๊บไม่บอกเพื่อนแล้วว่าวันเนี้ยอยากตั้งใจเรียนเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนนาน พอไปโรงเรียนปุ๊บ เพื่อนชวนโดดเรียนปุ๊บ
ไป
โอเค
คนแบบนี้น่าคบหา
คำนี้ก็คือมานะคะมาได้ไป2 คะแนน เพื่อนกลับไม่ได้เลย
ชอบคนนึงแล้วเขาก็ชอบเรากลับแล้วก็ได้นอนข้างเขาทั้งปี
นอนบ้าน
อ๋อนอนข้างแบบนอนกลางวันนอนกลางวันใช่ไหม
มีใครหลุดไหมวันนี้เมื่อกี้มีใครหลุดปะ
spoil ไป
เมื่อกี้แบบ
ดูจากการเขียน grammar แล้ว
ใช่รู้เลย
ดูเลย
การใช้ grammar แล้ว
ที่มั่วซั่วถูกต้อง
ไม่นี่ก็นี่สอง
ผมให้พี่เตครับ
พี่เตเหมือนกัน
grammar
ดูจาก grammar แล้วไม่ได้ดูจากเนื้อเรื่องเลย
ดูจาก grammar การเขียน
ไม่ใช่
grammar
แล้วก็เนี่ยมีไม่กี่คนบนโลกที่พูดติดกันขนาดนี้
ใช่
ไม่นี่ไม่
นอนข้างเขา
แล้วแต่
grammar แบบไม่ make sense สุด
ๆชี้เลยครับ
ไม่รู้เพื่อนอนุบาลเขาหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนอนุบาลเขาหรือเปล่า
งงมาก
นอนข้างกัน
นี่ครับคนนี้ผมชอบ
แต่เราก็
ชอบ
เอามา
ตอบเลยไหม
ตอบเลย
อ่ะชี้ว่า
พี่เต้ครับ
นี่ครับ
ดูจาก
grammar ในการเขียน
ใช้ภาษาไทย
ไม่ได้เลย
ถ้ามาอีกรอบนี่คือ ตลกเด้อ
ก็คือนี่พลาดอะไรเนี่ย
โอเคคำตอบใช่เต้หรือเปล่าคะด้วยกรรมนี้ ยืนขึ้นค่ะใช่ไหมคะ
หนึ่ง
อ๋อ
ผมบอกแล้วแกมมา
จับได้ที่แกมมาเลยล้วน
ที่มาของคำว่าภาษาวิบัติ
เรา
ก็ตอนนั้นเป็นตอนอนุบาลหนึ่ง มันก็ยังเด็กอ่ะมันก็เด็กมันก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็
เขินจะทักผม
แล้วทีนี้ก็เขาก็แบบมาเล่นด้วยแล้วเราก็ชอบ กันทั้งคู่แล้วทีเนี้ยก็มีแบบว่า
อนุบาลมีนอนกลางวันนี่ปะ
ใช่อนุบาลมันมีนอนกลางวัน
ก็เลยนอนกลางวันข้างกัน
อนุบาลมีนอนกลางวันตอนแรกอาจจะไม่ได้นอนข้างกันแล้วทีเนี้ย เขาอ่ะ ชวนบอกว่าเฮ้ยมันเต้เต้มานอนข้างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบ
โรแมนติกเกิน
ตัวความเด็กก็อ๋อได้ได้ได้ทีนี้ก็ไปแบบว่าไปปูที่นอนตอนเด็กจะเป็นที่นอนแล้วก็
แล้วคิดสภาพมาเรื่องราวอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเราเนี่ยตอนนี้
แค่นี้นะ
แล้วนอนข้างกันไม่พอนอนจับมือกันด้วย
โอ้ย
ร้ายนะเนี่ย
ร้ายแต่เด็กเลยแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะคะ
อ้าว
คุณครูเขา
อ้าว
อ้าว
สวัสดีครับ
น้องอนุบาล ไม่ได้นอนจับมือกันในวันนั้น
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ โอเค
สรุปคะแนนนะคะ ทุกคนได้1คะแนนเตะไม่ได้เลย
มีสายชาร์จแบตสำรอง พอเพื่อนขอแกล้งทำเป็นว่าไม่มี
มา
มาร์คยังไงก็ให้มาร์ค
ไม่เป็นมาละ
เพราะฉันเคยขอเธอบอกไม่มีแต่เธอมีอันนึง ฉันรู้
เพราะฉันก็เคยขอ
ฉันรู้มาตลอด
เพราะว่าฉันก็เคยขอแกเหมือนกันแล้วแกไปยืมของพี่เจน
และฉันเห็น
แล้วทีเนี้ยแกบอกว่าแกไม่อยากใช้ power bank ตัวเองทั้งที่ power bank ตัวเองมีแบตอยู่70
ถูก
อันนี้คือรายการระบายความ
อันนี้คือรู้เลย รู้เลย
ไม่ได้เชื่อมสัมพันธ์แล้วตอนนี้ทำลายความสัมพันธ์
มีเวลาแก้ตัวนะคะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่
เออ
ก็ทำไมถึงคิดว่าเป็นมาล่ะ
เอา
ก็พูดไปหมดแล้วไง
เพิ่งพูดเหตุผลไปเมื่อกี้
ก็แก้ตัว
เพราะไม่มีใครมี power bank ไม่มีใครพก power bank
ชี้ด้วยเพราะไม่มีคะแนน
งานที่ขอชี้อีกรอบวีรกรรมนี้เป็นของ
มาครับ
มาร์คนะคะ
ใช่ครับ
คะแนนแล้ว
แต่ก็ตามนะไม่แต่หลังๆน้องให้แล้ว
ใช่หลังๆให้แล้วเมื่อวานยังไม่ให้เลย
งั้นเอาเป็นว่า เราจะไม่ให้มาร์คแก้ตัวแต่เราให้มาร์คเล่าดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อะไรครับ
เราว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ให้
หรือถ้าไม่อยากเล่าก็บอกเหตุผลก็ได้นะ
ทำไม
แบบส่วนใหญ่นะที่มาไม่อยากให้ใช้เนี่ยเพราะว่า ของมาก็น้อยเหมือนกันอีกอย่างไม่ก็แบบมันจะหมดแล้วแล้วมาคิดว่าแล้วมาคิดว่า ตอนเนี้ยแบตมายังไม่หมดแต่
อนาคตมันอาจจะ
เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เองด้วยใช่ไหม
แต่มาต้องไปทำอะไรต่อมาต้องใช้
โอเคเข้าใจเรื่องเข้าใจเรื่อง
คนไม่มีก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันเลย
อ๋อ โอเค
โดนเพื่อนโยนแปรงลบกระดานใส่จมูกแล้วจมูกเป็นรอย
มาดู
นี่
ไหน สิวหรือเปล่าสิวหรือเปล่า
ไม่คือทำไมทุกคนต้องเล็งมาที่นี่คนแรก
ดูทุกคนอยู่
หน้าเนี้ยน่าจะโดนหาเรื่องเพื่อนคือถ้าจะโดนขว้างต้องมีเรื่องกับเพื่อนก่อน
โอ้โห
นี่ไงแผลเป็น
แต่หน้านี้ดูโดนอะไรมาเยอะ
ดูแบบโดนเข็มโดนอะไรมาเยอะแยะ
ใส่แว่นตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
รอยเข็ม
รอยเข็ม
ได้ยินนะ 50 ยูเอง
โมมีป่ะโมมีป่ะ
วิเคราะห์ไปหน้ากันนะคะตอนนี้
เฮ้ยเห็นปะ
เฮ้ยนั่นไงรอย
ไม่ไฮไลท์
อ๋อไฮไลท์โอเค
อ้าว
อ่ะหมดเวลาในการที่จะ
อันนี้ยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะ
อ่ะหมดเวลาชี้เลยชี้1
แยก
2 3ชี้
แยกกันดีนะระหว่างแยกกันดีนะระหว่างสิวกับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวมาคนเดียวแล้ว
มันไม่เห็นหรอกจมูกอ่ะ
เพราะมันแต่งหน้า
มันแต่งหน้าครับอ่ะ
ตอนนี้มีคู่กรณีก็คือพี่กันแล้วก็น้องเดวิด
ครับ
โอเควีรกรรมนี้เป็นของ1 2 3
โอ้ชี้ใคร
ฮะ
อ๋อชี้นี่เหรอ
ใครอ่ะ
ใช่เฉลย1 2 3ลุก เมื่อกี้ใครชี้เดวิดนะยกมือขึ้นค่ะโอ้โห
จบ
ทำไมฉันจะไม่รู้
เล่าที่มาที่ไปแต่ทำไมโดนเพื่อนโยนแฟนลบกระดานขนาดนั้นคะน้องเดวิด
ตอนจริงตอนนี้ยังมีรอยเหมือนเดิมอะแต่แค่มีคอนเทนเนอร์ปกไว้
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นเกิดจากคือเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเลยแล้วทีเนี้ยเราก็แค่หยอกเพื่อนโดยการที่กำกระดาษแล้วก็โยนใส่ แค่กำกระดาษแล้วก็โยนใส่แล้วมันก็แบบไอ้แบบมันก็โวยวายมาโยนมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแค่หยอกเล่นภาษาเพื่อนแล้วทีนี้มันก็เริ่มโยนขวดน้ำมาใส่นี่ก็เลยโยนขวดน้ำคืนแล้วทีเนี้ยก็เริ่มแบบ มองหน้ากันแบบโกรธกันแล้วแหละ ด้วยความที่ว่า <coughs> โต๊ะตอนที่เราเรียนอยู่อ่ะมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเป็นเหมือน เหล็กสี่เหลี่ยมอ่ะที่มันเป็นขาโต๊ะอ่ะที่มันเป็นเหล็กสี่เหลี่ยมแล้วเขาจะเอายางมาอุดตรง
อ๋อตกใจนึกว่าหยิบขาโต๊ะแล้วฟาดเพื่อน
ไม่เอาฝายางมาอุดตรงปลาย ไอ้โต๊ะเก้าอี้ไว้อ่ะแล้วทีนี้เพื่อนก็คว่ำใช่ไหมแต่อีโต๊ะนั้นอ่ะมันไม่มียาง
อ๋อ
แล้วพอเพื่อนแบบโมโหเพื่อนจับแปรงลบกระดานโยนมาเอาจริงแค่แปรงลบกระดานอ่ะมันไม่สามารถทำให้เกิดรอยจมูกได้เราดันหันไปโป๊กเข้ากับเหลี่ยม เก้าอี้แล้วแบบเป็นรอย แล้วเพื่อนก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเพื่อนโยนแปรงลบกระดานมาใส่เราแล้วเราหลบไป
แต่เราเป็นคนเอาหน้าไปฟาด โต๊ะเอง
แล้วตอนนั้นคือตอนที่เพื่อนไปห้องปกครองเพื่อนหนึ่งอะ รู้ว่าไหนเจ้าเข้า ไม่ได้ทำครับผม
ไม่ได้ทำ
ขับเกือบตายเลยนะ
แม่ถือไม้ขึ้นรถมอไซค์
แม่ถือไม้
แล้วก็ไปขับไล่ตีส่วนตัวเราอ่ะไม่ใส่รองเท้าแล้ววิ่งสุดชีวิต
เข้าใจเรื่อง
โอเค
แม่ไล่ตีใครครับ
แม่น่าจะไล่ตีเขานะ
โอเค
กันหรือเปล่า
ก็แม่ไล่ตีไง
ถ้าแม่ไล่ตีอ่ะ
เราดูจากแกมมาก็ได้นะ
เออใช่นี่ก็ว่าแกมมาก็วิบัติเหมือนกัน
แกมาวิบัติ
เต๊ะเคยบอกว่าแม่ไม่เคยตีเต๊ะ เพิ่งคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ได้
แล้วทำไมเราไม่ตอนนี้ทำไมเราบ่ายเบี่ยงไปทุกอย่าง
เราเป็นคนจัดแจง
เราจัดแจงอ่ะตอนเนี้ย
ก็อยากให้พี่เขาหยิบของฉันได้เหมือนกันแต่ไม่ได้ไง
และไม่ได้ไง
แล้วมันได้ไงแล้วมันได้ไงแล้วมันได้ไง
แปลกๆแล้วมันได้ไง แต่พี่การลายมือสวยปะ
แกมาฉันก็
ใครบอกลายมือนี่สวยลายมือมันสวย
ไม่สวยหรอ
ไม่เลยค่ะ
อ่ะได้ละ
ไม่เตะก็เดวิด
บ่ายเบี่ยงสุดๆ
อ่ะอยากให้เพื่อนจับได้นะรอบสุดท้ายแล้วนะ
เออ
โอเค8 7 6 5 4 3 2 1ชี้ค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะมีคู่กรณีก็คือเดวิดกับกันนะคะ ใครมีพิราบสุดตอนนี้
นี่
นี่
เลย
รอบชิงรอบ
เอามาหนึ่งสองสาม
อ่ะเดวิดกับกัน รับผิดชอบ ว่าอันนี้เป็นของใครคะยืนขึ้นหนึ่งสองสาม
ไม่รู้
อ่ะเล่าเรื่องหน่อย
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จำได้แค่ว่าเหตุการณ์เดียวที่จำเข้าขึ้นใจในชีวิตสุดเลยคือ ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยวิ่งออกไปข้างนอกเดี๋ยวแม่ก็ขับรถ ว่ายไฟฟาดเราก็วิ่งแบบไปเรื่อยๆเราก็ ใช่เราเป็นอย่างนี้เลย
แล้วเราทำอะไรผิดอ่ะ
อ๋อน่าจะกลับบ้าน
กลับบ้านดึก
น่าจะกลับบ้านดึกตอนเด็กๆ
อ๋อ
แล้วบ้านเขาล็อกประตูแล้วไงเล่นกับเพื่อนแล้วบ้านล็อกเราก็ไปหาวิธีเข้าบ้านใช่ไหมล่ะ
โอเค
ตอนเนี้ย คะแนนมันเท่ากันมันจะมีแบบคนเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะจับขึ้นมา
อีกเกมได้ครับผม
มา
เกือบไม่ได้เกิดเพราะสายสะดือพันคอในท้องแม่
คนแบบนี้ต้องทำบาปเยอะ
นี่
เล่นตัวเองนะเล่นตัวเองนะ
นี่เฉลยเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ยืน
กันว่าไม่ต้องยืนหรอก
คือสี่คนเป็นคุณหมอหรือเปล่า
นี่เป็นคนทำข้อเลยครับ
อ๋อ
เป็นคนเอาสายสะดือพันเองด้วย
คนนี้คือคนที่โดนเกือบโดนพ่อฉันต่อยถูกป่ะ
ดูจากโงเฮงว่าแบบน่าจะแบบบุญเยอะแหละเขาก็เลยแบบพาดคอมานิดนึง
ไม่นิดเลยเขียวตัวเขียวเลย
ตัวเขียวเลยเหรอ
รอยยังอยู่เลย หรือว่าเรา
อันนี้ที่หนีบผม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้แพ้แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราสรุปคะแนนก่อนตอนนี้มาได้ไป5คะแนน
เย้
แล้วก็เตได้ไป3คะแนนค่ะ
เย้
แล้วกันได้ไป4คะแนนนะ
เย้
เอาละ
แปลว่าเมื่อกี้
จะรู้คนแพ้แล้ว
แล้วก็โมได้ไป3คะแนนค่ะ
เอาแล้ว
ส่วนเดวิดได้ไป3คะแนน
อ้าว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้3คนนี้เล่น
อ๋ออีก2คนไม่ต้องเล่น
ข้อสุดท้าย ถ้ายังเท่ากันอีกก็โดนลงโทษทั้ง3คน ตอนเด็กๆเคยฝึกปั่นจักรยาน2ล้อแล้วล้มฟันหน้าหัก2ซี่
มากับเรื่องหมอมากับเรื่องฝันนะคะเจ้าของเรื่องนี้
เหลือใครนะเหลือเรา3คนใช่ไหม
เรา3คนได้เล่นแต่ว่าก็คือยังเหลือวีรกรรมอีก
แต่วีรกรรมที่เหลือก็จะมีแค่3คนนี้
ใช่
โอ้โห
ขอดูหน่อยสิ
ไม่คือเรื่องอะไรแย่ๆทำไมต้องเรียนมาที่นี่คนแรกไม่เข้าใจ
ขอดูสุขภาพฟันหน่อยครับ
ดูจาก
มาละ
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 แต่พี่กันแต่เราไม่มีสิทธิ์พูดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สองคนนี้ไม่มีสิทธิ์พูด
เราดูจากการคาดคะเนไว้เรียบร้อยแล้วว่า ในโถนั้น มาร์กออก2เดวิดออก2พี่กันออก1พี่เตออก1มันไม่มีทางที่โม่จะไม่ออกเลยในหลักความเป็นจริง
แต่ก็เป็นไปได้นะถ้าได้จากความน่าจะเป็นโดยใช้5 แฝกส่วน4แฝกคูณ3แฝกส่วน2แฝกอะความน่าจะเป็นมันได้
square root 7
แปลด้วย
ถูกครับ
แปลด้วยแปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
หรอ
เพราะว่าของมาร์คออก2อันติดปะ
อ่ะโหวตดีกว่ามาชี้ค่ะ
ไม่ฟันปลอม
ไม่รู้แหละรู้สึกว่า3คนนี้เอาชีวิตรอดของตัวเองแล้วกัน
1 2 3ชี้
อุ้ยอยากเล่นด้วย
นี่ก็คิดว่ากัน
ชี้ชี้อีกชี้
คิดว่ากัน
โอเคอ่ะ
ทุกคนลงคะแนนว่าเป็นพี่กันถูกไหม
เดวิด
เดวิดชีโม่
อ่าชีโม่
อ่ะเฉลย
ถูกต้องไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้ว
กูรอดคนเดียวแน่เลยโม่ยืนขึ้นโม่ยืนขึ้น ดูจากเราดูจากการคาดคะเนไว้เรียบร้อยแล้วว่า ในโถนั้น มาร์กออก2เดวิดออก2พี่กันออก1พี่เตออก1มันไม่มีทางที่โม่จะไม่ออกเลยในหลักความเป็นจริง
แต่ก็เป็นไปได้นะ
เก่งมาก
เราไปตบมือทำไมคะแนนเอ้า
เก่งมาก
ไม่มีแกไม่ได้คะแนน
มันมี3คะแนน3 2คนหรือ
เอาเออ3คน
มึงค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่แมีสองคนนะคะคือโมกับ
จะไปตบมือเขาทำไม อยู่ด้วยกัน
ยังไงดีฮะให้เราไหมฮะ
ให้เราก่อน
ให้เราก่อนแล้ว ก็คือตอนนั้นประมาณสักประมาณ3 ขวบก่อนเข้าอนุบาล แล้วตอนนั้น
ปั่นจักรยานได้หรือเปล่า3 ขวบ
ใช่ใช่ใช่ปั่นจักรยานได้แล้ว แต่ว่าจักรยานแต่จักรยานสี่ล้อที่มันเสริมล้อ แล้วทีเนี้ยเราอ่ะเห็นลูกพี่ลูกน้องเขาแบบว่าปั่นจักรยานสองล้อแบบอุ้ยมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากปั่นบ้างอยากแบบปั่นสองล้อได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าเราปั่นสองล้อได้ตอนนี้แสดงว่าโตไปเราก็น่าจะทำอะไรได้เยอะใช่ทีนี้เราก็ ลองบอกเราก็ไปบอกพี่ชายว่าพี่ เอาล้อเสริมออกได้ไหม
ไปโชว์เก่งแล้ว
ได้ไหม
จะโชว์เท่เลยดิ
จะฝึกจักรยานสองล้อ
ทำอะไรได้เยอะเนาะ
ใช่ แล้วตอนนั้นเราก็ขับตอนแรกไม่ชินมันก็มีทรงๆว่าแบบแต่ว่ายัง
บ้างอะไรบ้าง
แต่ว่ายังขานี่ได้แต่พอขับไปเรื่อยๆมันมีลูกระนาดสองลูกข้างหน้า
ลู
กแรกเป็นไงลูกเท่าเนี่ย ลูกเท่าเนี่ยลูกแรกอ่ะก็เซแล้วพอทีนี้
แต่ยังไม่ล้ม
มันก็กำลังจะล้มแล้วแหละพอมันจะล้มปุ๊บทีนี้ก็มันโดนหินอีก แล้วก็ล้มแล้วทีนี้เราก็ข้างหน้าฟันข้างหน้าแล้วมันมีฟุตบาทอีกอันนึงใช่ไหมก็ไอ้ฟันข้างหน้านี่แหละ
โอ้ โดนฟุตบาทไปเลย
ใช่โดนฟุตบาทเอ้ยไม่ใช่ฟุตบาทลูกระนาดอันที่สองอ่ะจนหักสองซี่ ตอนนั้นก็แล้วทีนี้ฟันใหม่เกิดมาจน แล้วมันก็ฟันเหยิน ตั้งแต่เด็กก็คือทุกคนจะเรียกว่าไอเหยินตลอด
อ๋อคือฟันน้ำนมใช่ไหม
ฟันน้ำนม
นึกว่าตอนนี้ใส่วีเนียร์
ทำไมไม่เป็นฟันแท้
มันจะมีอยู่สองคนที่เงียบไปนะคะ จะมีอยู่สองคนที่เงียบอ่ะให้ดูหน่อย
อ้าวคริสต์มาสยังไม่จบแล้วนี่
วิอันเนี้ยน่าสนใจ
อันเนี้ยเดวิดเลยล็อกมง
เดี๋ยวเราบอกบทลงโทษก่อนก็คือทุกคนนะคะสามคนมาร์คเต้และกันมีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวให้กับโมโม่และเดวิดได้ตามสบายตามใจชอบเลย
ไม่ถ้าจะเอานี้มาใส่อะ
มีเวลา1 นาทีเริ่มค่ะ ค่ะเรา ค่ะช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะฝากผลงานเพลงแบบว่าไม่ธรรมดาแบบเหมือนเรามีโปรโมชั่นแบบคุณลูกค้าคะต้องมาฟังเพลงเราของเราเลย
hard sell
พลังเกิน
1 2 3
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้พวกเรา Fessta นะครับคุณลูกค้าค่ะ
ครับผม
มีเพลงใหม่ที่ชื่อว่าเพลงโปรโมชั่น
โปรด
ก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับผม รวมถึงดู MV ของพวกเราได้ในช่องของ 2FLOWentertainment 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 และนอกจากนี้นะครับยังติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียพิมพ์ว่า Fessta.offi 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 พิมพ์ว่า Fessta.official ครับผม ไปติดตามพวกเรากันได้นะครับผม และสุดท้ายนี้ฝากไปเล่น Challenge TikTok เพลงโปรโมชั่นใน TikTok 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 ฝากด้วยครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ร้องเพลงปิดหน่อยร้องเพลงปิดหน่อย
5 6 7 8
โปรดรับ my promotion made for you รักให้คุณกันนำเข้ามาลองดู Try my promotion if you wanna do ผมน่ะไม่เจ้าชู้ Baby only you
บ๊ายบาย
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์
ลงเร็วเลยแต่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